โอ้ โอ้ my god คุณผู้ชมแอบดูมาตลอดเลยเหรอเนี่ย ให้เขินจังเลย สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นตะกี้เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา สวัสดีผู้ป่วยติดเตียงทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันคือหมอสุดใจดี เกมมิ่ง ในวันนี้ผมมีเกมที่เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆที่ไม่เคยนะครับไปหาคุณหมอเลยร่างกายแข็งแรงมาตั้งแต่เกิด แล้วคุณผู้ชมนั้นอยากจะลองไปหาคุณหมอดูบ้าง แต่ว่าขี้เกียจไปเอง เกมนี้จะให้ประสบการณ์นั้นกับคุณเลย Doctor's Office Simulator ประสบการณ์ของเกมเกมนี้นะครับ มันจะเหมือนกับเกมที่เรานั้นเคยอัดไปแล้ว The presentation experience ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับ เกมเกมนี้จะเป็นเกมที่อาจารย์เนี่ยจะเรียกเราไป present งานหน้าห้องเว้ย แล้วก็จะมีเพื่อนๆก็ผมรอดูอยู่ประมาณ หมื่น คนนะครับ รอดูว่าเรานั้น present งานได้แย่แค่ไหน แล้วพอเลิกเรียนเสร็จเนี่ยเขาก็จะล้อเราไปจนวันตาย แต่เกมเกมนี้ไม่ใช่นะครับ เกมเกมนี้จะเปลี่ยนเป็นให้เราก็ผมรอคุณหมอเว้ย แล้วคุณหมอจะเรียกเราไปรักษา นี่เป็นไง สีหน้าคนไข้ โอ้ว้าว ถ้าคุณผู้ชมนะครับ อยากจะมีความสุขเหมือนคุณผู้หญิงคนนี้ อย่าลืมที่จะลองไปเล่นเกมเกมนี้ดู <laughs> สิ่งที่มันตลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณหมอนะครับจะสามารถเปลี่ยนร่างกายเราได้ด้วยเว้ย คือแบบผ่าตัดก็ผมจากที่เรานะครับเป็นคนที่ตัวสูง หล่อล่ำกล้ามบึก แล้วเรากลายเป็นแบบนี้ แล้วสิ่งที่แย่ที่สุดนะครับ คือคุณหมอคนนี้เขาหัวเราะเยาะเราด้วย เดียวแก โอ้ my lord guys ดูนี่ ฉันเป็นคุณหมอนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเป็นคุณหมอนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าผมอยากเป็นคุณหมอนะครับ ผมสามารถซื้อ game pass อันนี้ได้เลย ผมจะเป็นคุณหมอ <laughs> ในรอบต่อไป <laughs> นี่กูแซงหน้าอย่างนี้เลยเหรอ คุณหมอคนต่อไป I want to die X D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  ไหนคนไข้คนไหนกำลังป่วย
X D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 .
Wait what? อันนี้คนไข้ผมเหรอ ทำไมคนไข้เขาเออพิการอย่างนี้วะ ผมสัญญาเลยนะครับว่าถ้าผมเป็นหมอผมผมจะไม่ทำแบบนี้กับคนไข้ผมเด็ดขาด มี มีเป็นหมอ มี โอ้ นี่ไงเดินเข้าไปแล้ว เอาล่ะคุณผู้ชม เราต้องถามเขาหน่อยไหมว่าเขาเป็นอะไร ว้าว สุดยอดไปเลย เราสามารถเพิ่มขนาดตัวของคนไข้ได้ ไม่กอดคุณนั้นดูหล่อล่ำไปเลย เอาแบบเป็นยักษ์เลยดีไหมไม่ เอาแบบหัวเล็กๆแค่นี้ก็พอ <laughs> Oh my god guys Oh wow wow finish finish โอเค เสร็จแล้วโรคมะเร็งที่คุณมารักษาตอนนี้หายแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงโคตรเท่เลยไม่ยังเท่ยังเท่ โอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  นี่ผมเป็นเป็นหมออีกรอบนึงเหรอโอ้ว้าวนี่ยังไม่ได้เติมเลยแขนต้องแบบเหวี่ยงแบบนี้คุณผู้ชมกายภาพบำบัด <laughs> กายภาพบำบัด <laughs> เออนี่เป็นไงล่ะ สุดหล่อเท่ไปเลยว่ะ ต้องทำแบบนี้ด้วย แล้วนี่ผมกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย ขาต้องเป็นแบบนี้คุณผู้ชมกายภาพบำบัดเนี่ยครับเขาเต้นโยคะอยู่ นี่คนนี้ครับผมเขามีปัญหาทางด้านการเดินเว้ยและตอนนี้นั้นเขาหายเป็นปกติแล้ว ว้าว guys ดูนี่หายเป็นปกติโคตรปาฏิหาริย์คุณผู้ชม เฮ้ยไหนดูหน่อย ไออันนี้มันคืออะไรวะ fall over คือหกล้ม angry laugh <laughs> จริงๆเราสามารถเอ่ออะไรวะเติมซื้อเหรียญก็ได้นะผมเติมซื้อเหรียญดีกว่าคุณผู้ชมครับ นี่เราจะได้เห็นท่า action แปลกๆนะครับโอ้ว้าวเดินได้เป็นปกติแล้วยินดีด้วยนะเพื่อน drop banana โอ้ไม่ stop คุณผู้หญิงเหยียบกล้วยหน่อยเออนี่เพื่ออะไรเนี่ยนี่เพื่ออะไร Rain crown oh so sad guys เป็น emotion ที่โคตรเซ็งเราสามารถจ่ายสามร้อยนะครับเพื่อที่ทำให้ทุกคนสะดุดล้มได้ล้มทุกคน <laughs> เกมนี้ชอบมากกวนส้นตีนคนอื่นฉันชอบมากทำให้ทุกคน spin โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ผมอยากจะเป็นคนไข้บ้างอ่ะต้องทำยังไงอ่ะมันไม่มีแบบเติมซื้อคนไข้นะเว้ย เดี๋ยวผมจะต้องรอคุณหมอคนนี้เรียกชื่อก่อนไหมเพราะว่าปกติในอ่า the presentation นะครับถ้าเกิดใครอยากจะเข้าไปก่อนมันต้องพูดว่ามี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 แต่ว่าในเกมเกมนี้มันไม่มีไงมันจะต้องสุ่มหรือเปล่า ว้าว คิวตี้พาซา เดี๋ยวดูสิ่งที่จะต้องเอ่อใช้ Robux ซื้อกันบ้างนะครับ Banana Storm นี่คืออะไรระหว่างที่รอคุณหมอ โว้ว ทำให้ทุกคนหกล้มเนี่ย <laughs> เปลือกกล้วยเต็มไปหมดเลย ไหนดูหน่อยโอ้โห ท่าสวยนะเนี่ยท่าสวย <laughs> ออกมาใจเกเรโอ้ยใจเกเรใช้ได้เลย <laughs> โอ้ว้าวการศัลยกรรมในครั้งนี้บอกเลยว่า Amazing มีไม่กูเป็นหมอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย Doctor I want to die เนี่ยฉันจ่าย Robux มาโอ้คนไข้คนนี้นะครับ ไม่กอดคนนี้เขาอยากตายคุณผู้ชมเราควรทำยังไงดีหันหน้ามาตรงนี้นะครับเราจะทำการการุณยฆาตเขาคุณผู้ชมครับ ตดใส่รัวๆ เขาก็จะดมกลิ่นตดของเราเอ้ยเอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว นี่เลย แม่ท่าสวยว่ะ ท่าสวยจริงๆเลย นี่ กลายเป็นว่ากูสร้างตัวประหลาด เปลี่ยน bundle เป็นซอมบี้นี่ไหมเออเป็นแบบนี้น่ารักมากคุณผู้ชมครับ เพิ่มขนาดตัวสูง เพิ่มความอ้วน No Shut up ผมเป็นหมอ ไม่ไม่ไม่เอาหัวแบบแค่นี้ก็พอ เฮ้ยไม่อย่าเปลี่ยน bundle No โอเคทันอยู่โอ้ ไม่ก็คนไข้ของผมสุดยอดไปเลย เขาตัวสูงนะครับขนาดออกมาไม่ได้ เขาด่าผมด้วยเว้ยโอ้ยไม่ต้องห่วงเพื่อนนายดูหล่อและดูดีที่สุดแล้วถึงกับออกจากเกมเลย รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมระเบิดนี่คืออะไรวะระเบิด แค่นี้เหรอไม่มีคนตายเนี่ยห้าสิบเก้า Robux กู โอ้โห คนนี้ คุณหมอเขาทำอะไรกับคุณมาวะ แหมดูดีนะเนี่ยเราไม่เจอกันสามปีดูดีขึ้นเป็นกองซื้อแบ็คโฮดูคุณผู้ชม แบ็คโฮ โอ้โห โดนอัดโอ้ นี่ผมเป็นคนไข้เหรอ ไม่ผมเป็นคนไข้เจ้าหมอนี่จะล้างแค้นกูคืนแล้ว ไม่จริงคุณผู้ชมกลัวมากทำไงดีตดแตกเลยจะทำแบบนี้โมโหแล้วนะแกทำแบบนี้ไม่ได้ต้องไอ เพื่อเรียกร้องความสนใจคุณผู้ชม คุณทำแบบนี้กับเราไม่ได้หยุดนะปล่อยฉันไปมึง มึงทำอะไรกับกู โอ้โอ้ว้าว guys ว้าว I'm so epic It's new me guys new me Space Office เป็นเวลาสามสิบวิ โอ้ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็น อวกาศนะคุณผู้ชม ดูสวยงามโอ้นี่พวกเราไปอยู่บนอวกาศได้ยังไงกันเนี่ยอยากจะรู้เหรอผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน เวลากระโดดทุกคนก็จะลอยได้นะครับแถมเราก็ผมสามารถดู live stream นะครับการจัดกระดูกแบบสดๆได้เว้ย Chaos ไหนดูหน่อย Chaos คืออะไร ความวุ่นวายนะครับ ไม่ปั่นป่วนจริงด้วยเว้ยโอ้โอ้ my god สุดยอดไปเลยโอ้ อ่า มันคืออะไรเนี่ยโอเคออสุดๆโอ้ my god ทำแบบนี้ได้ยังไงต้องคูณสามคุณผู้ชม Chaos คูณสามโอ้มันสุดๆความมันไม่มีที่สิ้นสุดคุณผู้ชมโอ้โอ้ my god อันนี้เกินไป มาแล้วหมอคนนี้เป็นหมอพิการโอ้ my god คนไข้เหรอ โอ้คนไข้คนนี้นะครับเขาตัวอันนี้มากผมต้องทำให้เขานั้นตัวเล็กลงกว่าเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนไข้มันอยู่ตรงด้านล่างคุณผู้ชม ที่มันอยู่ตรงใต้ตีนของผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นเลยอะ แม่เจ้าผมมองไม่เห็น มองไม่เห็นจริงๆ กูโคตรเสียดายเงินเลยผมมองไม่เห็นเว้ยไอ้ร่างโคลนแม่ง มึงแม่งบดบังวิสัยทัศน์ เงินกูเอาละพอละ <laughs> ถือว่าโอเคนะ เขากลายเป็นหัวเดินได้ ไม่ไม่แย่ไม่แย่เมื่อเทียบกับกูนะครับไม่แย่เลย ว้าวคุณผู้หญิงตัวคุณมันบิดบิดนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบิดให้ถึงที่สุดเลยนี่ต้องเดินแบบนี้ <laughs> โอ้ my goodness ต้องเอาขาชี้ตั้งขึ้นฟ้านะครับ เรียบร้อย การเดินแบบกายกรรมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในการมาหาหมอในครั้งนี้คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะลองเล่นผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันหนึ่งเกมดีๆที่ควรลองนะจ๊ะ